สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับ มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วง เย็นๆนะครับ วันนี้เรามาดู เคล็ดลับในฤดูฝนในการดูแลโชคเก้าชั้นนะครับ ในการดูแลโชคเก้าชั้นช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนก็จะมีความชื้นนะครับ ฝนตกมากมีความชื้นในอากาศ อยู่มากนะครับ วัสดุปลูก กาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับของเราก็จะ มีความชื้นสูงนะครับ การรดน้ำนะครับต้องมีการตรวจสอบนะครับ ว่าวัสดุปลูกของเรามีความชื้น มากอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ควรที่จะลดนะครับ ให้เว้นระยะห่าง หรือ ให้นานขึ้นนะครับ หรือให้ ปริมาณน้อยนะครับ ไม่ต้องให้น้ำมากนะครับ ไม่งั้นจะเกิดปัญหากับรากเน่าตามมาภายหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการดูแลโชคเก้าชั้นเรานะครับ จะดูแลอย่างไรในหน้าฝนนะครับ หนึ่งนะครับ กระถางที่หรือวัสดุภาชนะที่ใช้นะครับ ต้องมี ช่องระบายน้ำหรือมีรูระบายน้ำนะครับ กระถางก็ต้อง อามีรูนะครับ ถ้าเป็นเป็นเข่งก็ต้องมีที่ระบายน้ำนะครับ ถ้ากระถางมีรูก็จะระบายน้ำได้ดีนะครับ ทำให้วัสดุปลูกของเรา ไม่มีน้ำมากไปนะครับ สองก็ควรหมั่นดูกาบมะพร้าวสับนะครับ เมื่อหมดอายุ หรือมีการย่อยสลายแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้ วัสดุปลูกดินดินแน่น หรือวัสดุปลูกแน่นนะครับ ก็อาจจะทำให้พืช เกิด การ ไหลเวียนของระบบน้ำไม่ดีนะครับ หรือการ ที่มีน้ำขังนะครับ ความชื้นก็ทำให้น้ำเรา ทำให้รากเสียหายได้นะครับ ก็พยายามเลี้ยงใต้สแลนนะครับ ก็ให้สแลนที่ ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ นะครับ จะทำให้ มีการ ให้แสงที่เพียงพอนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันภาวะ น้ำ ในวัสดุปลูกมีความชื้นมากไปนะครับ การดูแลนะครับ สี่ก็ หน้าฝนอาจจะมีเชื้อรานะครับ เราก็ต้องดูเรื่อง การป้องกันเชื้อราเมื่อใบมีรอยช้ำหรือมีลักษณะบวมน้ำแล้วเกิดเชื้อราขึ้นก็ต้องควร หาวิธีป้องกัน อาจจะใช้พวก สารไตรโคเดอร์มานะครับ ฉีดพ่นนะครับทางใบ ห้านะครับ ถ้าพบ ศัตรูพืชหรือหอย แมลงหนอนต่างๆนะครับ ก็ควรป้องกันโดยการ ฉีดพ่น น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็หรือน้ำหมักสะเดาก็ก็เป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้ต้นไม้เราหรือโชคเก้าชั้นเราเสียหายนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้เรามาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ การดูแลโชคเก้าชั้นในหน้าฝนนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับให้เกียรติติดตามรับชมช่องโชคเก้าชั้น Family ของเราทุกวันนะครับ สวัสดีครับ